สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เรามาส่งพี่ละวันนะคะ ที่วานอนนิวาสเนาะเพื่อจะกลับไป พิษณุโลก เพราะว่า ไปกลับไป หาหมอ
รถออก4:45ก็ต้องมาก่อนเวลานะคะ
มาก่อนเวลา1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเลยเหรอพ่อตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ
4:50 3:50
3:50โอ้
มาก่อน1 ชั่วโมง
กลัวตกรถ
กลัวใคร
ตกรถ
ตกรถ
ไม่ใช่มานั่งรอแล้วรถไปแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
เขามีประสบการณ์ไงว่าเคยตกรถเราก็เลยเป็นห่วง
เดี๋ยว
ไม่อยากให้ตกอีก
เดี๋ยวตอนนั้นนั่งตกที่รถวันนั้นหนูนั่งอยู่ตรงนี้รถมาจอดตรงนี้แล้วหนูไม่ขึ้น หนูก็นึกเอ๊ะ ทำไมเขาเหมือนไปพิษณุโลกไหมเนาะหนูถามเขาบอกไปพิษณุโลกไหมเขาบอกว่าไปหนูก็เฉยก็คิดว่าเป็นรถคันอื่น ไม่รู้คิดยังไงก็ไม่รู้
เลยมาถาม
ไม่ใช่มาถามว่าเขาถามบอกว่า
แต่พี่ลงมาไปแต่ก็เฉยคิดดู
ให้มาส่ง
ที่มาส่งหนูทิ้งไว้
ไปถาม
เออ
ไปพี่
แต่หนูรู้ว่าแต่ตอนนี้
กี่รอบแล้วนี่ผมมาส่งหลายรอบแล้วนี่
ทุกรอบแหละ ก็ทีนี้ก็อย่าเพิ่งรีบไปกันนะรอให้ขึ้นรถก่อน แล้วค่อยไปกัน
โอเค น้ำในนี้ก็มี
ไหน
น้ำในนี้น้
เอาไปน้ำกัน รถเชียงราย
ไปถึงเชียงราย
มันอะไรอะไรเชียงรายนะนครพนมเหรอ
ำ
บึงกาฬเชียงรายเหรอ
การเชียงใหม่เนี่ย
เออบึงกาฬเชียงใหม่นี่ โอ้ไม่ได้รู้เรื่องเลยเนาะ
บึงการเชียงใหม่ มีป้ายเขาน่ะ
ตรงไหนมีน้ำ FC แม่ออฟมีฝากของไปให้
อือหือยังอยู่เนาะน้ำผึ้งเดือน5
ถ้าเกิดแตกเดี๋ยวไปซื้อ
พารถมาแล้ว
ไม่หลงเพราะว่ามีคนอยู่ด้วยนะ FC ถ้าไม่งั้นอาจจะตกรถก็ได้นะ ขอบคุณแม่ออฟ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะพี่ละวัน
เช็คเช็คเช็ค
ให้เด็กน้อยหน่อย
อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เช็คให้นะ
โอ้โหเดี๋ยวเขาจะไปป่าย้อนเช็คนี่ละ
ไปยื่นตัว
ใช่ไหม
อ๋อเขานู่นควรจะเช็คนะ
โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลดีวันนี้
เดี๋ยวเขาก็ว่าให้หรอก ตามกันละอะ พี่ละวันขึ้นฝั่งทางนู้นใช่ไหม ประตูรถอยู่ฝั่งทางนู้น เบาะหน้านี้ใช่ไหม โอ้ นี่เด้นี่ขึ้นแล้ว อันนั้นมั้งแกหาละ เขาดูเขา น่าจะใช่อันนี้แหละ ก็พี่ละวันเขามีเบอร์ให้ไม่ใช่เหรอ
มี ว่านั่งติดคนขับจะไปนั่งแถวนี้
เอาแล้วคราวนี้ต้องหา ถูกต้องแล้วนั่นน่ะ แล้วก็ส่งขึ้นรถเรียบร้อยเนาะค่ะคุณอนุวัฒน์
รถมาพอดีสกลนครบ้านม่วงจะไปไหมบ้านม่วง
เราจะไปไหมบ้านม่วง
นะกลับก่อนเลยเดี๋ยวจะนั่งรถโดยสาร
ไปลงสามแยกบ่เราจะต่อรถคุณอนุวัฒน์เข้าบ่ นะคะเราจะไปบ้านม่วงไหม FC สกลบ้านม่วงไปลงบ้านม่วงเดี๋ยวเอาให้คุณอนุวัฒน์ไปรับ <laughs>
ไป
นี่น่าจะขี่3 ล้อนี่ไปสาปาน
ไปเถอะลงบ้านม่วง
200 บาทคุณอนุวัฒน์บอก
200 บาทครับเถียงนาลุงพล
คนละ200หรือว่าเหมาทั้งคัน
เหมาทั้งคัน 200 บาท
กันโอเค
ถ้างั้นเราทิ้งรถคุณอนุวัฒน์ไว้นี่ดีไหม
เออขี่แล้วขี่กลับมาใช่ไหม
แล้วเราขี่แล้วค่อยกลับมา
ความเดี๋ยวเขาเรามันคือความแบบ
นี่นะคะ เดี๋ยวก็รอรถก็มาจอดนานไหมนี่นะหรือว่าหมดคนแล้วเขาก็จะไป
หมดคนขึ้นเสร็จเขาก็ไปแล้วครับ
อ๋อ
กี่โมงแล้ว เช็คเวลา
ครึ่ง 4 โมงครึ่ง
4:30
ก็มาไวอยู่เนาะ
มาไวอยู่นะ
เอาไว้
ก็เร็วอยู่ถ้าเราไปมัวแต่ไปกินนั่นก็คงไม่ทันอีก
พอมาเที่ยว เคยมาแล้วก็จะไม่ทันเหมือนกัน
ใช่
ไม่เหมือนตอนที่ไปอยู่พังโคนนานนานเนาะ
มาแบบนี้
เอาก็กว่าจะไปพี่เนาะ
6 โมงทุ่มนึงยังไม่มา
โน่นไม่ใช่เส้นนี้มาจากสกลนะนั้น
ฮะ รถมันจะไปเดียวไหน
มาจากนครพนม
อันนี้บอโซเฟอร์เพื่อนนะบอขึ้นแล้วบอนี่
นี่ก็ไปเลี้ยวขวา คนละสายกัน นครพนมเชียงใหม่อะไรเงี้ย นครพนมแม่สอดคือไปได้หมด
เออ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ต้องไปผ่านนครพนม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รถคันนี้ หรือว่ามาจากนครพนม
ภาคเหนือ